เดี๋ยวเวอร์ชัน5กำลังจะออกนะจ๊ะ เอาให้เด็กๆลองเล่นที่บ้าน <laughs> เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ อานิสงส์วิเศษประการที่8หลังจากที่ได้รับพุทธพยากรณ์แล้วนะจ๊ะ ได้แก่ ว่าท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านจะไม่เป็นผู้ที่มีความเห็นผิดอย่างสุดโต่ง หรือที่เรียกว่านิยตมิจฉาทิฏฐิอย่างแน่นอน หมายความว่า หลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ย ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านก็จะเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิมาตั้งแต่เกิด คือเป็นคนที่มีความเห็นถูกต้องแล้วก็ตรงไปตามความเป็นจริงนะจ๊ะ ซึ่งอานิสงส์ข้อนี้ก็จะทำให้ท่านมีความคิดคำพูดและการกระทำที่ถูกต้องดีงามตามไปด้วย นั่นก็คือท่านจะไม่มีความเห็นผิดอย่างรุนแรง จนทำให้ท่านหลุดจากเส้นทางการสร้างบารมี เพื่อที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี อานิสงส์วิเศษประการที่9ได้แก่เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านย่อมไม่เป็นเพศหญิงเนี่ยไม่เป็นอย่างเงี้ย ไม่เป็นมารดา ไม่เป็นกระเทย หรือไม่เป็นบุคคลสองเพศที่เรียกว่าอุปโตพยัญชนก คนสองเพศเรียกว่า จะหมายความว่า หลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว แต่ภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านจะเกิดมาเป็นบุรุษเพศหรือเพศชายเท่านั้นนะจ๊ะ ในจากบุรุษเพศจะมีรูปร่างลักษณะที่ใกล้เคียงกับลักษณะของกายมหาบุรุษมากที่สุดแต่แม้จะใกล้มากที่สุดแต่ก็ยังห่างมากๆนี่นะจ๊ะ แล้วก็ ผู้ชายบุรุษเพศยังเป็นกายที่สามารถสั่งสมบุญ สร้างบารมีได้อย่างดีที่สุดอีกด้วย ไอ้คำว่าอย่างดีที่สุดนี่แหละ ทำให้โอ สุภาพสตรีในหงุดหงิดมาก นั่นก็คือท่านจะเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีเพศไม่วิบัติไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีนี่นะจ๊ะ แล้วก็อานิสงส์พิเศษประการที่10ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านย่อมไม่กระทำอนันตริยกรรม หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี ท่านก็จะสร้างสมบูรณ์สร้างบารมีอย่างเต็มที่ เต็มกำลังโดยที่ท่านจะไม่พลาดไปกระทำอนันตริยกรรมอย่างแน่นอน เพราะอนันตริยกรรมถือเป็นครุกรรมหรือกรรมหนักของทางฝ่ายบาปอกุศล ที่จะส่งผลก่อนกรรมอื่นๆ เนี่ยมันจะบาปอกุศลหรือพญามารเขาออกแบบ อนันตริยกรรมเนี่ยเซตโปรแกรมมาเนี่ย โดยจะทำให้ผู้ที่พลาดพลั้งไปกระทำอนันตริยกรรม ต้องตกอเวจีมหานรกในทันทีหลังจากที่เสียชีวิต ซึ่งอนันตริยกรรมมีอยู่5อย่างนักเรียนว่าที่จ๊ะ
ปิตุฆา มาตุฆา อรหันตฆา โลกุติฆาสังฆเพศ
เอาแปลด้วยสิจะแปลด้วย
ปิตุฆา คือฆ่าบิดา มาตุฆาฆ่ามารดา อรหันตฆาฆ่าพระอรหันต์ โลกุตุฆาคือทำให้ข้าพเจ้าครอบครัวดี สังฆเพศอานิสงส์แก่แก้การ
ถูกต้องจ้ะ โอ้จะไม่ทำอย่างนี้ไปตลอดทุกภพทุกชาติ ที่เกิดมาสร้างบารมีนะจ๊ะ เราถึงตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ เรามาฟังเพิ่มอานิสงส์พิเศษประการที่11 11นี้นะจ๊ะ ได้แก่ เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ท่านย่อมไม่เป็นโรคเรื้อน
โอ้โห
โรคเรื้อนนี่นะจ๊ะโอ้ หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากร จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติ
โอ้
ในภพชาติต่อไป ที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีท่านจะ
ไม่เป็นโรคเรื้อน
โรคเรื้อนเป็นโรคที่สังคม
ที่
นี่นะใครไม่เคยเห็นมั่ง
เคยเห็นครับ
ไม่เคยเห็นนะมีไหม
เห็น
ฮะ
เห็นสุนัข
อ๋อแต่คนไม่เคยเห็นอ๋อ <laughs> มีบุญเหมือนกันเนาะ เชื่อแล้วนะ ได้เหตุนี้จึงทำให้ท่านสามารถที่จะสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ <laughs> เต็มกำลังโดยท่านไม่ต้องเสียเวลา เงินตราและอารมณ์ ที่จะต้องมารักษาพยาบาลตนเอง พูดง่ายๆคือท่านจะไม่มีโรคติดต่อทางผิวหนัง
ครับ
ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านเกิดมาสร้างบารมี นี่นะ ไม่เคยเห็นจริงๆเหรอจ๊ะ
คน ไม่เคยเห็นคน
คนสิจ๊ะ อะไรจะไม่เคยเห็นจริงๆเหรอ <laughs> อานิสงส์พิเศษประการที่12ได้แก่ เมื่อท่านต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อันเนื่องมาจากวิบากกรรมในอดีตชาติ
ครับ
เห็นไหมจ๊ะว่า ล้อมกรรมมาเนี่ยมีเว้นเลยแม้แต่คนเดียว
ครับ
ไม่ว่าบุคคลนั้นจะตั้งความปรารถนา เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตก็ตามเนี่ย ก็ยังไม่เว้น
โอ้
นี่นะนี่ไง เห็นฤทธิ์ของเขาไหมล่ะ
ครับ
แต่แม้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนื่องจากวิบากกรรมในอดีตท่านย่อมเป็นสัตว์ประเภทที่มีกายไม่เล็กกว่านกกระจาบ ใครไม่เคยเห็นนกกระจาบบ้าง ไม่เชื่อหรอก เห็นนกกระจาบทอด เห็นอยู่ในจานนะ อ๋อในกุฏิครูผู้ใหญ่นี่ มีนก กระจิบนะ ก็พ่อๆกระจาบ และจะไม่เป็นสัตว์ที่ใหญ่เกินกว่าช้างนี่นะ นี่จ้ะ ถ้า วิบากกรรมมาส่งผล ให้ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จะไม่เกินนี้นะจ๊ะ หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วเนี่ย ในภพชาติต่อไปที่ท่านเกิดมาสร้างบารมี หากท่านจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยวิบากกรรมดังกล่าว แม้จะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จะ กายของท่านก็ยังได้รูปร่างลักษณะที่ พอดีสมส่วน ไม่เล็กจน เกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป อีกทั้งจะเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ประกอบไปด้วยดวงปัญญาที่สว่างไสว มีความแตกต่างจาก สัตว์เดรัจฉานโดยทั่วๆไปทั้งหมด
ครับ
นี่ไง คือมียูนิฟอร์มข้างนอกเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะวิบากกรรม
ครับ
แต่ว่าดวงปัญญาข้างในเนี่ย ก็ยังช่อช่วง
ครับ
ยังมีความนึกคิด แบบพระโพธิสัตว์
ครับ
แต่วิบากกรรม มันเป็นชนกกรรมนำไปเกิดตรงนั้นจึ๊กไปก่อน
เออ
นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
เอาไปเกิดมันไปหุ้มไว้เลยนะ หุ้มไว้ วิบากกรรมนะหุ้มไว้ แต่ข้างในสิ่งที่เขาหุ้มนั้น ก็มีกำลังบารมีของท่านอยู่ในนั้น
ครับ
จะสอนตัวเองได้แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานทั่วไป
ครับ
ที่กุฏิครูพระใหญ่เนี่ยนะ ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
ครับ
มันก็ฉลาดดีนะ แต่ครูผู้ใหญ่จะเรียกมันเรื่อยๆเหมือนเรียกกุมารทองกัน <laughs> แต่เช้ามาก็ มานะ นกมันก็จะมาเนี่ย ตอนเพลงมันก็จะมาร้องเพลงให้ฟัง ข้ามกับกุดไนท์ โยนขนมปังให้หน่อย นี่เนาะ เหลือแต่คุณวรณัฐเนี่ย ไม่กล้าเอาขนมปังให้กลัวอิติใจเนี่ย <laughs> มันนอนแผ่พึ่งแดดนะ โดยที่ภพชาติสุดท้ายที่ท่านจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจะเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยลักษณะมหาบุรุษทั้ง32ประการ
ครับ
และก็ เป็นลักษณะใหญ่ๆ32ประการ แล้วก็ยังมีอนุพยัญชนะซึ่งเป็นลักษณะปลีกย่อยอีก80ประการ
อ๋อ
เดี๋ยววันหลังเราจะมาลงรายละเอียดตรงนี้กันนะจ๊ะ
ครับ
นั่นก็คือแม้ท่านจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานกลางท่านก็ยังมีไว้สำหรับการสั่งสมบุญสร้างบารมี ไปตลอดทุกภพทุกชาติที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี
ครับ
สอนตัวเองได้ เช่นเลี้ยงดูบิดามารดาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะจ๊ะ อันที่สองพิเศษประการที่13นี่นะจ๊ะ หากวิบากกรรมส่งผลให้ ท่านไปเกิดในภูมิของอบาย
โอ้
เช่นไปเกิดเป็นเปรตอย่างเงี้ย
โอ้
แปลกไหม
โอ้
นี่ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับเรานะจ๊ะ
ครับ
ถ้าจะไม่เกิดเป็นขุปปิปาสิกเปรต เปรตผู้มีความหิวกระหาย ไม่ไปเกิดเป็นนิชามะตันหิกเปรต โอ้ทีหลังก็ต้องเขียนมาด้วยเขาจะได้สะกดถูกนะจ๊ะ คือเปรตผู้ถูกความอยากเผาผลาญ ไม่ไปเกิดเป็นการจิกาสูรนี่ต้องเขียนมาด้วย คือสุรกายชนิดที่ ตัวสูงใหญ่มาก โอ้ภูมิเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ได้พบชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี หากวิบากกรรมนำท่านไปเกิดในภพภูมิ ของเปรตหรืออสุรกายท่านก็จะไม่เกิด เป็นเปรตหรืออสุรกายที่ถูกตัณหาหรือความอยากครอบงำจิตใจอยู่ตลอดเวลา ความอดอยากอย่างเปรตหรืออสุรกายโดยทั่วไป เพราะตัณหาย่อมไปบดบังดวงปัญญาที่คิดจะสร้างบารมีให้มืดมิดไป อันนี้แปลกเหมือนกัน เปรียบเหมือนกับบุคคลผู้มีความหิวและกระหายอย่างมาก ก็ย่อมไม่มีอารมณ์ที่จะไปคิดทำสิ่งต่างๆ อันนี้แปลกเนี่ยตำราเขาว่างั้นใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อ๋อ เดี๋ยวตำรับเดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นั่นก็คือแม้ท่านจะต้องไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย ท่านก็จะไม่ถูกเบียดเบียนด้วยตัณหาด้วยความหิวกระหาย แต่โดยปกติเปรตและอสุรกายมันจะหิวกระหายนะ ก็แปลกดีนะ ไอ้ตรงนี้ลองตำราเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ตำรับเราอีกอย่าง เอาตำราก่อน อานิสงส์พิเศษประการที่14คือท่านจะไม่ไปเกิดในอเวจีมหานรกและโลกันตนรกอย่างแน่นอน อเวจีมหานรกคือมหานรกขุมที่8อยู่ขอบภพ3ด้านล่าง แต่โลกันตนรกนั้นเลยไปอีกนะจ๊ะ เลยภพ3ไป อีก3ช่วง
โอ้
1 2 3
โอ้
ไปถึงภพโลกันตนรก โอ้ มืดสนิทเลย เดี๋ยววันหลังเราจะมาลงรายละเอียดตรงนี้วันนี้อ่านผ่านๆไปก่อนนะจ๊ะ หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมีเนี่ย หากท่านจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก เพราะวิบากกรรม ที่ทำไว้ได้ช่องส่งผลนะจ๊ะ ท่านก็จะไม่ไปเกิดในอเวจีมหานรกและโลกันตนรก ฟังดูราวกับว่าอย่างมากก็ ขุมเจ็ด
เออใช่
ฟังดูคล้ายๆกันนะจ๊ะ เพราะที่อเวจีมหานรกและโลกันตนรก มีการทันทรมานอย่างแสนสาหัสโดยไม่มีการหยุดพัก มันก็ทุกขุมหมดเนาะ
ครับ
ตำราเขาว่ากันอย่างเงี้ย ซึ่งบุคคลที่จะไปเกิดในภพภูมิดังกล่าวนั้นคือผู้ที่กระทำบาปกรรมอย่างรุนแรง หรือผู้ที่มีความเห็นผิดอย่างสุดโต่งอย่าลืมว่าความเห็นผิดไม่มีในท่าน
ครับ
อย่างสุดโต่งอย่างมากกับเห็นผิดบางประการ
ครับผม
อย่างนี้นะจ๊ะแต่ไม่หมด
ครับ
ส่วนใหญ่ท่านจะประกอบไปด้วยความเห็นถูก จะไม่พลาดพลั้งไปกระทำกรรมหนักเช่นนั้นอย่างแน่นอน
ครับ
นี่จากตำราเขาก็อย่างนี้ฮะ มันต้องไปค้นเองนี่เนาะ
ครับ
นักเรียน อานิสงส์พิเศษประการที่15ได้แก่เมื่อท่านไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นกามาวจร ท่านก็จะไม่เป็นเทวดาที่มีความเห็นผิด ท่านจะไม่เป็นเทวบุตรมาร อย่าลืมว่าเทวดาก็ยังไม่ได้หมดกิเลสนะจ๊ะ ดวงวิญญาณก็ไม่เท่ากัน แต่ว่ากุศลกรรมส่งผลให้ไปเกิดเป็น เทวดาซะก่อน
ครับ
นักเรียนตามทันใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
แต่ความเห็นผิดและถูกนี่อีกเรื่องนะจ๊ะคนละเรื่องกัน หมายความว่าหลังจากที่ท่านได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ในภพชาติต่อไปที่ท่านได้เกิดมาสร้างบารมี หากท่านนำไปเกิดเป็นเทวดา ท่านก็จะไม่เกิดเป็นเทวบุตรมาร คือ เทวบุตรที่ถูกมารเขาบังคับนะเนาะ ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ และชอบขัดขวางการทำความดีของผู้อื่น
ครับ
อย่างนี้นักเรียนตามทันใช่ไหมจ๊ะ โดยเมื่อเทวบุตรมารเห็นใครทำความดีแล้วเนี่ยไม่ต้องทำความชั่วหรอกนะจ๊ะแค่ทำความดีเนี่ย จะรู้สึกขาดอกขาดใจ ทนไม่ไหวมันตามตาตามใจ
เออ
อยากที่จะหาทางขัดขวาง
โอ้
กลั่นแกล้งหรือทำร้าย
นี่
เพื่อจะทำให้ผู้นั้นไม่สามารถทำความดีสำเร็จได้
โอ้
หรือไม่สามารถที่จะทำความดีได้อย่างเต็มที่
ครับ
อย่างเช่นเราจะไปตักบาตร ที่ปลายแต่ว่าหนาปึกวันนี้เลยเอาไปอ่านหลังมาค่ะ
อ่า
ก็ยังมีเสียง อะไรต่างๆมา
ครับ
แต่ก็เป็นเสียงที่ เขากำลังจะทำความดี เช่นเดียวกับที่เรากำลังจะทำความดี
ครับ
ซึ่งถ้าจับเวลาแล้วไม่เกิน4 นาทีเสียงนั้นนะ
ครับ
ทีหลังถ้าเสียงนั้นมานี่นะ เสียงนั้นเรา ต้องเห็นใจนะ
ครับ
ว่าเป็นเสียงที่เขากำลังจะทำความดี
ครับ
แต่เสียงนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากทำความดีด้วย เราก็ต้องเปิดเพลงนี้นะจ๊ะ พุทธังสรณังกัน4 นาทีเท่ากัน
บัดนี้ถึงเวลาสว่างแล้ว ที่พวกเราชาวพุทธ ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา ประดุจเทพบุตรเทพธิดาในเมืองมนุษย์ จะได้พร้อมใจกันมา สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดที่แท้จริงของเราทั้งหลาย สิ่งอื่นนอกจากนี้ ไม่ใช่สรณะ เพื่อดับทุกโศกโรคภัย เพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญ เพื่อความสำเร็จของชีวิตและธุรกิจการงานของเราทั้งหลาย ในปัจจุบันนี้ เพื่อปิดอบาย ไม่ไปเกิดในมหานรก ไม่ไปเกิดเป็นเปรต ไม่ไปเกิดเป็นอสุรกาย ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และเพื่อไปเกิดบนสูงสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติอันตรการตา และเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลาย เพื่อหลุดพ้นจากภัยในวัฏฏะสงสาร เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน อันเป็นบรมสุข นิรันดร
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ